เมื่อวันพุธที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า วัดพระธรรมกายนางาโน่ ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภาคเช้าเริ่มในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที สาธุชน พร้อมใจกันตักบาตรและก็ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ จากนั้นนะคะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง จากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ทำใจให้หยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อถึงเวลาสว่าง จึงได้ร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมทั้งสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย เป็นทำนองสรภัญญะ จากนั้นกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อเป็นผังแห่งความสำเร็จในการเกิดมาสร้างบารมีตามเสียงของท่านประธานสงฆ์ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นการประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โอกาสนี้กัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ ประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ สาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะเจ้าภาพถวายได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม กรวดน้ำและรับพรพระ กิจกรรมงานบุญในวันนี้นะคะนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกหลานของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ได้เห็นถึงความสำคัญของการสั่งสมบุญ โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ค่ะ